จะทำการสาธิตตั้งรอบปั๊มนะครับ ให้รอบต่ำรอบสูงตั้งง่ายๆนะครับ นี่กดเปิดนะครับ ตอนนี้รอบมา 1,900 นะครับ เพราะว่าแดดไม่ค่อยมีนะครับ ทำการตั้งรอบปั๊มโดยเซตค่าไปตรงที่เซตนะครับ กดค้างไว้เลย มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ P 0.0 ให้เรากด Enter หนึ่งทีนี่ครับ มันจะขึ้นมาโหมด0นะครับ ให้เรากดไปที่โหมด12อย่างนี้ครับ พอกดไปที่โหมด12ปุ๊บ ให้เรากดอีกทีนึง Enter แล้วก็ให้เราไปที่ หัวข้อที่9นี่นะครับ P 0.9 เรากด Enter หนึ่งที นี่นะครับ รอบโรงงาน จะมาอยู่ที่ 4,000 นะครับ แต่เราจะปรับแค่ 1,000 พอ เพราะว่าเมื่อกี้ถึงแค่ 1,800 นะครับ ปรับไปที่รอบ 1,000 นะครับ แล้วก็กด Enter หนึ่งที กดเซตค้างไว้ ประมาณนี้นะครับ มันจะขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับ นี่ครับรอบมันจะตันอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นไปมากกว่านี้ อยู่900แล้วก็พันนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ไม่ถึง 1,100 แน่นอนครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเครื่องมันจะจำหรือเปล่านะครับ รอบที่เราตั้งไป รอเครื่องดับก่อนนะครับ เครื่องดับแล้ว เปิดเครื่องใหม่นะครับ มาดูว่ารอบมันจะจำหรือเปล่า นี่นะครับ รอบจะอยู่ รอบปั๊มจะอยู่ ที่ค่าที่เราเซตไว้นะครับ เราเซตไม่เกิน 1,000 มันจะขึ้นมาไม่เกิน 1,000 นี่นะครับ เซตรอบปั๊มเพื่อรักษาอายุการใช้งานของปั๊มนะครับ ให้ยาวนานยิ่งขึ้น เพราะว่า 4,000 นะครับ ในส่วนตัวผมคิดว่ารอบมันสูงไปนะครับ ง่ายๆเลย ส่วนถ้าเราอยากให้กลับมา 4,000 เหมือนเดิมก็เราก็ไปที่เซตนะครับ หาไวขึ้น P0 นี้นะครับ กด Enter หนึ่งทีนี่นะครับ ไปโหมดที่ 12 นะครับ 12กด Enter หนึ่งที แล้วก็ไปโหมดที่ 9 เหมือนเดิมนะครับ ที่เคยบอกไว้นี่นะครับ โหมด 9 กด Enter หนึ่งที นี่ 1,000 นะครับ เราก็ตั้งไปเลย 4,000 เหมือนเดิม นี่นะครับ 4,000 กด Enter หนึ่งทีแล้วก็เซต ค้างไว้ นี่ครับมันจะขึ้นเกิน 1,000 แล้วนะครับ ตอนนี้มันจะไม่ถึง 4,000 นะครับเพราะว่าแดดที่นี่ไม่มีนะครับตอนนี้เพราะว่าฝนตกฟ้าครึ้มทั้งวันเลย นี่นะครับ ประมาณนี้ครับเซตรอบปั๊ม ง่ายๆครับทำเองที่บ้านก็ได้ครับไม่ต้องส่งมาตรวจสอบนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องปั๊มก็ รบกวนส่งมาทั้งชุดนะครับอย่าส่งมาชิ้นใดชิ้นหนึ่งเพราะว่า เวลาผมเช็คครับผมจะได้รู้ว่าไหนพังครับ บางทีลูกค้าส่งแค่ control มา แล้วปั๊มของลูกค้าพังผมเช็คแล้ว control ปกติลูกค้ากลับไป control พัง ใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับ แล้วส่งรบกวนส่งมาทั้งชุดนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ